สวัสดีครับ เคสนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า ปั๊มน้ำทำงานเองนะครับ โดยที่ไม่มีคนใช้น้ำ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีตรวจเช็คเบื้องต้นครับ เคสนี้จะเป็นตัว เช็ควาล์วเสียนะครับ ตัวเช็ควาล์ว กันย้อนเสีย เดี๋ยวผมมาดูวิธีการตรวจเช็คกันครับ ว่าตรวจเช็คยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาปิดวาล์วตรงมิเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูตรงปั๊มกัน หลังจากที่เราปิดวาล์วตรงมิเตอร์แล้วนะครับ ให้มาดูตรงแท้งครับ จะสังเกตได้ว่าเราปิดวาล์วตรงมิเตอร์แล้วนะครับ แต่ว่าน้ำมันยังเติมแท้งอยู่ ซึ่งเช็ควาล์วกันย้อนมันเสียครับ มันเลยทำให้น้ำมันย้อนกลับมาแท้งเหมือนเดิม วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ปิดมิเตอร์เสร็จแล้วให้เรามาปิดวาล์วตัวนี้ ถ้าปิดแล้วปั๊มมันเงียบไม่ทำงานก็แสดงว่าตัวเช็ควาล์วเสียนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนกัน เคสนี้ตัวนี้เสียนะครับ กันน้ำไม่อยู่แล้ว เปลี่ยนใหม่ครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกัน อ่ะ น้ำไม่ไหลแล้วนะครับ ถือว่าปกติครับ